ดีใจมากค่ะที่ได้หน้าใหม่ก็ส่องกระจกเมื่อไหร่ก็รับไม่ได้ฉีดสารเหลวค่ะ
ดีใจมาก ไปฉีดสารเหลวมา
มีปัญหาเรื่องหน้าคล้อยมากจากการฉีดสารเหลวนะครับฉีดหลายจุดเลยตอนนี้ก็ยังเห็นว่ายังมีส่วนของคางอยู่ที่ยังเหลืออยู่บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเคสยากอยู่แล้วครับสำหรับเคสสารเหลวเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเขาฉีดไปลึกถึงชั้นไหนบ้าง
ค่ะ อ่า
V-neck ของเราคือเข้าไปดูดเหนียวรูปกรอบหน้าเย็บกระชับกล้ามเนื้อคอตัดไขมันชั้นลึกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำให้มันดึงขึ้นลักษณะตัวคอมันเป็นลักษณะ V shape แบบนี้เป็นแผลชิดไรผมด้านหน้านะครับแผลประมาณหนึ่งเดือนจะมีความแดง
ยังมีจอนผมเหมือนเดิมนะ
เออโอ้สวยมาก
นะ ครับ
แผลแบบเนียนเลยเป็นเส้นเส้นเดียวเลยคุณผู้ชมขาอันนี้หนึ่งเดือนนะยังชมพูชมพูอยู่นะเป็น
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เรื่องปกตินะคะคุณผู้ชมขา
ครับ คิดว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ฉีดสารเหลวน่าจะลดลงเรื่อยๆแล้วเนื่องจาก
เออเลิกแล้ว
ค่ะ
ว่าปัจจุบันความรู้หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยน่าจะเอ่อให้ความรู้ในแง่นี้ค่อนข้างเยอะแล้วว่าการฉีดสารเหลวมันไม่ดี
ประทับใจค่ะ
ประทับใจมากเลย
เพราะว่าก่อนหาหมอได้นานมากค่ะ
เออ ขา
รอมานานค่ะ
รอ
ไม่โชว์รูปกันทำนะครับที่ก็เห็นรูปตอนสวยใช่
ค่ะ พี่เขาเขินเนาะเอ
เออมันต่างกันมาก
อ
มันต่างกันเยอะมันต่างกัน
เลยค่ะ เป็นคุณยายเลยค่ะ
<laughs>